สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปสอน PyQGIS กับ การใช้ Library GDAL ร่วมกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะ สอนสาธิตนะครับการ Copy นะครับไฟล์ ดั้งเดิมนะครับ หรือไฟล์ตั้งต้นเนี่ยนะครับไปเป็นไฟล์ใหม่นะครับ ซึ่ง เหมือน เป็น งานที่ทำประจำนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ เหมือนจะเป็นงานที่ง่ายนะครับก็คืองานที่ง่ายเราก็เป็นเบสิกที่เราควรจะรู้กันนะครับ ในการจัดการข้อมูลภาพ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เรา import GDAL เข้ามาแล้วก็ เราก็มีไฟล์ตั้งต้นนะครับ ชื่อ yom basin dem แล้วก็ .tiff นะครับ มันอยู่ใน data นะครับ แล้วก็ดูหน่อยว่ามีอยู่จริงๆใช่ไหม ตรงนี้นะครับ ไฟล์นี้ แล้วทีนี้ไฟล์ใหม่เนี่ยเราเอาไปเก็บไว้ใน 2 processing ตรงนี้นะครับ อยู่ในโค้ดข้างนอกนะครับ ไม่ได้อยู่ใน data โอเค นี่ นะครับ เนี่ย เราจะเอาเก็บตรงนี้ แล้วก็จากนั้นเราก็เปิด ไฟล์ตั้งต้นมานะครับ ไฟล์ต้นฉบับมานะครับ แล้ว driver ที่เราจะใช้เราก็จะใช้เป็น geotiff นะครับ geotiff ตรงนี้ แล้วจากนั้นนะครับเราจะ จำ driver ตัวนี้นะครับ เป็นใช้คำสั่ง create copy นะครับ create แล้วก็ copy create copy create create copy นะครับ แล้วก็ fn new นะครับ โดยใช้ ds นะครับ โดยใช้ ds destination file นะครับ แล้วก็ strict เท่ากับ 0 นะครับ แล้วจากนั้น เราก็ ตรงนี้มันต้องเป็นเซตเป็น ds copy นั่นก็คือเรา copy ไฟล์นะครับ เราทำการ copy ไฟล์ หลังจากนั้นเราก็ต้อง clear memory นะครับ ด้วยการพิมพ์ none นะ พิมพ์ none นะครับ พิมพ์ none แล้วเราลองดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่มียม dem c cp tf นะครับ ถ้าเราสร้างมาอะไรก็จะมีละนะครับ เนี่ยมาละนะครับ มาละ โอเค นี่เราจะให้มันแสดงผลนะครับเลยหลังจาก การประมวลผลก็ add raster เข้าไป layer นะครับ อะไรก็ fn นะครับ ที่เราต้องการ fn new โอเค นี่ ครับเราก็จะพบผลลัพธ์นะครับ DEM ของลุ่มน้ำยมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณ ที่รับชมครับ สวัสดีครับ